ประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาได้มีการยืนยันสัญญาของตนอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการแบ่งปันผลทางการเงินให้กับชาวอเมริกันทุกคนแต่การทำนี้ไม่ได้ได้รับความยินยอมจากทั้งฝ่ายต่อต้านและผู้วิจารณ์มันจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่สามารถเกิดความคิดเห็นแตกต่างกันได้อย่างแน่นอนทรัมป์ได้ประกาศว่าชาวอเมริกันทุกคนที่เข้าคุณสมบัติจะได้รับเงินปันผลอย่างน้อย สองพัน ดอลลาร์หรือประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาทจากรายได้ที่ได้รับจากการรีดภาษีสินค้านำเข้าซึ่งเป็นการตอบแทนให้กับความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเมื่อทรัมป์กำหนดมาตรการรีดภาษีสินค้านำเข้าจากบรรดาคู่ค้าของสหรัฐอเมริกา มาตรการรีดภาษีของทรัมป์ได้รับความต้อนโยนอย่างหนักจากฝ่ายต่อต้านโดยพวกเขาเชื่อว่าการรีดภาษีจะทำให้ราคาสินค้าแพงขึ้นและส่งผลต่อการซื้อขายของผู้บริโภคอเมริกาแต่ทรัมป์ไม่ได้ยอมแพ้และยืนยันว่ามาตรการดังกล่าวจะช่วยลดตัวเลขหนี้สินสาธารณะของประเทศลงและเป็นการสนับสนุนเงินหลายล้านล้านดอลลาร์ให้กับงบประมาณของสหรัฐอเมริกา พวกคนที่ต่อต้านรีดภาษีล้วนโง่เขลาทรัมป์ได้เขียนบนทวิตเตอร์ของตนเพื่อตอบโต้กับฝ่ายต่อต้านและยืนยันว่ามาตรการดังกล่าวจะช่วยประชาชนทุกคนแต่สำหรับผู้มีรายได้สูงก็อาจจะไม่ได้รับการปันผลนี้ รัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกาสกอตต์เบเซนต์ก็ได้ยืนยันว่าการรีดภาษีจะมีผลกระทบต่องบประมาณของสหรัฐอเมริกาและมีผลเป็นการลดหย่อนภาษีให้กับชาวอเมริกันแต่ก็ยังมีความคิดเห็นแตกต่างว่ามาตรการนี้จะทำให้ราคาสินค้าแพงขึ้น แต่ก็ตามมาตรการรีดภาษีของทรัมป์ก็ไม่ได้ได้รับความยินยอมจากทุกฝ่ายมีการยื่นคดีฟ้องร้องที่ศาลสูงสุดจากรัฐต่างๆและธุรกิจขนาดเล็กที่กล่าวว่ามาตรการนี้ไม่สอดคล้องกับกฎหมายและถ้าศาลสูงสุดตัดสินว่ามาตรการนี้ไม่ถูกต้องก็จะเป็นการทำลายแผนการของทรัมป์และส่งผลต่อประเทศอย่างรุนแรง คำตัดสินของศาลสูงสุดจะเป็นประการหนึ่งที่สำคัญมากและจะส่งผลต่อการปกครองของทรัมป์และสหรัฐอเมริกาแต่ทรัมป์ก็ไม่ได้เป็นคนที่จะยอมแพ้อย่างง่ายดายและเตรียมตัวไว้เพื่อการต่อสู้ในศาลอย่างมากมาย นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่สามารถเกิดความคิดเห็นแตกต่างได้อย่างแน่นอนคุณคิดยังไงกับการปกครองของทรัมป์และมาตรการรีดภาษีนี้มีความคิดเห็นแตกต่างหรือไม่มีความเห็นอย่างไรกับการปันผลเงินของทรัมป์ให้กับชาวอเมริกันทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่มาตรการรีดภาษีจะทำให้ราคาสินค้าแพงขึ้น มีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่ทรัมป์ต้องต่อสู้ในศาลสูงสุดมีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่มีการยื่นคดีฟ้องร้องมาตรการรีดภาษีของทรัมป์มีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่ทรัมป์ยืนยันว่ามาตรการนี้จะช่วยประชาชนทุก คนมีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่มีฝ่ายต่อต้านที่ต้องการปิดปากทรัมป์มีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่มีความคิดเห็นแตกต่างในเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่มีความคิดเห็นแตกต่างในเรื่องนี้และมันจะส่งผลต่อประเทศอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่มีความคิดเห็นแตกต่างในเรื่องนี้และมันจะส่งผลต่อประเทศอย่างไรในปัจจุบันและในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่มีความคิดเห็นแตกต่างในเรื่องนี้และมันจะส่งผลต่อประเทศอย่างไรในปัจจุบันและในอนาคตในเรื่องการปกครองของประเทศมีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่ ณมีความคิดเห็นแตกต่างในเรื่องนี้และมันจะส่งผลต่อประเทศอย่างไรในปัจจุบันและในอนาคตในเรื่องการปกครองของประเทศและการเป็นประชาธิปไตย มีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่มีความคิดเห็นแตกต่างในเรื่องนี้และมันจะส่งผลต่อประเทศอย่างไรในปัจจุบันและในอนาคตในเรื่องการปกครองของประเทศและการเป็นประชาธิปไตยและการเป็นประเทศที่มีการปกครองที่ดีและมีประชาธิปไตยที่เป็นทางการ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่มีความคิดเห็นแตกต่างในเรื่องนี้และมันจะส่งผลต่อประเทศอย่างไรในปัจจุบันและในอนาคตในเรื่องการปกครองของประเทศและการเป็นประชาธิปไตยและการเป็นประเทศที่มีการปกครองที่ดีและมีประชาธิปไตยที่เป็นทางการและมีประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้งและมีการเลือกตั้งที่เป็นทางการ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่มีความคิดเห็นแตกต่างในเรื่องนี้และมันจะส่งผลต่อประเทศอย่างไรในปัจจุบันและในอนาคตในเรื่องการปกครองของประเทศและการเป็นประชาธิปไตยและการเป็นประเทศที่มีการปกครองที่ดีและมีประชาธิปไตยที่เป็นทางการและมีประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้งและมีการเลือกตั้งที่เป็นทางการและมีการเลือกตั้งที่มีความเป็นทางการและมีความเป็นทางการที่มีความสำคัญและมีความสำคัญที่มากมายในการปกครองของประเทศ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่มีความคิดเห็นแตกต่างในเรื่องนี้และมันจะส่งผลต่อประเทศอย่างไรในปัจจุบันและในอนาคตในเรื่องการปกครองของประเทศและการเป็นประชาธิปไตยและการเป็นประเทศที่มีการปกครองที่ดีและมีประชาธิปไตยที่เป็นทางการและมีประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้งและมีการเลือกตั้งที่เป็นทางการและมีการเลือกตั้งที่มีความเป็นทางการและมีความเป็นทางการที่มีความสำคัญและมีความสำคัญที่มากมายในการปกครองของประเทศ